โอ้โห
โอ้ยหายใจไม่ทันอ่ะ
เอาอีกหนึ่งคู่คือจ๋อมมาเจอกับหมิงหมิงเนี่ย จ๋อมจะ level up เหมือนกันหรือเปล่า
Unlock ไหม
วันนี้เราเห็นจ๋อมวิ่งทั้งวันแล้ววิ่งยังไงมาดูครับ
เอาเว้ย เอาเว้ย
ดี
มาเว้ย
ดี
เดินไปอีกครับป้า เอาเว้ย วันนี้มวยรองเป็นอะไรครับ
นั่นนะสิ
โอ้วันนี้มวยรองมันจริงๆไอ
เอ้ยจ๋อมเอาจ๋อม้
อย่าเข้าไปตรงนั้น
มันเหมือนว่าช่วงล่างเขามีปัญหาครับ
โอ้โห ทำ
นี่ครับ บังคับไม่ได้แล้ว
โอ้พะวงเยอะไปหน่อยครับจอม โอ้
เหมือนว่าพวงมาลัยเนี่ยพอหักพวงมาลัยนิดเดียวครับอาการท้ายรถมันเปลี่ยนไปเลย โอ้แต่เรียกได้ว่าการโยนแล้วก็ผ่านโค้งแรกไปนี่จ๋อมไม่เคยวิ่งอย่างนี้มาทั้งวันนะ
ถูก นี่ครับแก้อาการตรงนี้จอมปรับ angle รถตัวเองให้เข้ากับรถของมิงมิงครับ ในรถนั้นเห็นเลยครับมือนั้นคว้าพวงมาลัยแบบโดยไวเลยครับเปลี่ยน angle โดยเฉพาะ แต่จังหวะที่เดินมาตรงนี้ครับกลายเป็นว่าจอมน่ะอาจจะเดินคันเร่งท่วมไปหน่อยครับ แล้วมันอาจจะไปฟรีทิ้งอะไรสักอย่างเนี่ยกลายเป็น angle ของรถมันเพิ่ม รถก็เลยกอดเข้ามาด้านในครับแล้วไปเจอหญ้าด้วยครับเลย control รถลำบากครับมาถึงตรงนี้จะรีบตามก็ไม่ทันแล้วครับ โอ้โห คะแนนไปอยู่ที่หมิงหมิงครับ9-5 9-5 แล้วก็9-5.5 ครับ จอมอีกแล้วแหมมีเขย่าพวงมาลัยรถหน้าสั่นดุกดิกดุกดิก เดี๋ยวแหลกก็หลวมหรอก
แต่ว่าผมว่ารถเขามีปัญหาในเรื่องของแหลกอยู่
เห็น checking แหลกอยู่เมื่อสักครู่ครับ
ครับ
run ที่2ครับจอมจะนำบ้างคะแนนตามหลังอยู่ประมาณ4คะแนนครับหมิงหมิงตามหมิงหมิงนั้นไม่ปล่อยแน่อยู่แล้วครับ
นี่ไงปลดล็อกแล้วครับจอม
เอาแล้วไง
จอมปลดล็อกแล้ว เอา
แม่ผิดทางแล้วครับ องศาล้อนะครับผมว่า toe on turn หรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะจังหวะที่ล้อโบกสุดเนี่ย
ปลด ครับ มันไม่สามารถที่จะบังคับคือไม่สามารถที่จะโยนกลับมาได้
ใช่มันเหมือนกับไม่รู้ว่าข้ามตัวกันเลยไปหรือเปล่า แหมพูดอย่างนี้คุณผู้ชมจะ คือมัน เนี่ยแล้วรถนั้นมีอุบัติเหตุหน้าขวามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับผม ภาพรีเพลย์ครับ นี่ฮะโยนได้ดีครับนี่ ตอนนี้จอมผ่านนะอัฒจันทร์ครับปรบมือเป็นกำลังใจให้จอมด้วย ทำดีที่สุดแล้วครับ โอ้หมิงหมิงเกือบไปแล้วเกือบต้องซ่อมหน้ารถแล้วครับ ดึงกลับไปทัน
รอผลครับ ระหว่างรอผลครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่มีที่นั่งชมครับอัฒจันทร์ทางด้านขวามือครับ เดินผ่านหน้าเวทีกรรมการมาได้เลยครับ ยังมีที่ว่างให้นั่งอีกเยอะนะครับ
ทั้ง 3 ท่านครับให้กับหมายเลข 100 ครับหมิงหมิงเข้าสู่รอบ top 8 ครับ